สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการหนี้แผ่นดินนะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ True Vision หรือว่า tnn สอง นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ารายการนี้นำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะ และวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ประเด็นที่ไม่ควรพลาดทีเดียวค่ะ ที่อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นติดตามไปอย่างต่อเนื่องนะคะ นั่นก็คือวันโรตารีไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันแห่งการมอบของขวัญแก่ชาวโลกค่ะ นี่คือประเด็นที่เราจะคุยกันนะคะ แต่ว่าทุกคนนั้นจะมีส่วนร่วมกับวันงานนี้อย่างไรบ้าง มีกิจกรรมอะไรที่จะให้เราเข้าไปร่วมบ้างนะคะ วันนี้เราจะคุยกันค่ะ วิทยากรวันนี้ สาม ท่านด้วยกันนะคะ ที่จะพูดคุยกับเราค่ะ จะเริ่มต้นตั้งซ้ายมือดิฉันไปก่อนแล้วกันนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณไชยไว พูนลาภมงคลนะคะ ท่านเป็นผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารี่สากลค่ะ ถัดมานะคะ คุณสุชาดา อิทธิจารุกุลค่ะ อดีตผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารี่สากล และยังเป็นประธานคณะกรรมการจัดงานวันโรตารี่ไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณประวิทย์ โรจน์ขจรนภาลัยค่ะ ท่านเป็นอดีตผู้ว่าการภาค สามสามห้าศูนย์ โรตารี่สากลนะคะ ทั้งสามท่านอยู่กับดิฉันและสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ต้อนรับเข้าสู่
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รายการด้วยนะคะ ชื่องานน่าสนใจมากเลย วันโรตารี่ไทย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ วันแห่งการมอบของขวัญแก่ชาวโลกนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงรายละเอียดตรงนั้น
ครับ
ต้องพูดมาถึงเรื่องของโรตารี่สากลกันก่อนดีกว่า เพราะเห็นบอกว่าตอนนี้ปีนี้นี่ครบ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีใช่ไหมคะ
ครับครับ
อ่ะที่มาที่ไปยังไงต้องให้คุณไชยไวเล่าให้เราฟังแล้วล่ะค่ะ
ครับ ก็อยากจะกราบเรียนให้ทราบว่า
อืม
โรตารี่เนี่ยโรตารี่สากลเนี่ยตั้งขึ้นมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้า หนึ่งเก้าศูนย์ห้า ก็ครบ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบ ปีเต็มแล้ว
อืม
ปีนี้เป็นปีที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
นะฮะ
ค่ะ
โรตารี่สมาชิกของสโมสรของโรตารี่สากลนั้นนะ พวกเราเป็นสโมสรที่องค์กรบำเพ็ญประโยชน์
อืม
นะครับไม่ใช่องค์กรการกุศล
ค่ะ
นะพวกเราเป็นผู้บริหารของธุรกิจต่างๆ ทุกคนมีจิตอาสาที่มารวมกันสร้างสรรค์เพื่อทำให้ผู้ด้อยโอกาสได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ทั่วโลก
อืม ค่ะ
เรามีสมาชิกทั้งหมดทั่วโลกประมาณเวลานี้ถึง หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นคน
อืมค่ะ
ซึ่งกระจายอยู่ถึง สองร้อย ประเทศทั่วโลกนะครับ
โอ้ค่ะ
มีสโมสร ที่พวกเราสังกัดอยู่เนี่ย ถึง สามหมื่นห้าพัน กว่าสโมสร
อืม
ซึ่งเป็นองค์กรที่ มากกว่าสหประชาชาติด้วย
ค่ะ
นะที่สมาชิกของ
<laughs>
สหประชาชาติด้วยครับ
ค่ะ อ่า ค่อยๆก้าวไปแล้วก็เติบโตนะคะกระจายกันไปเรื่อยๆทีเดียวนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
อ่า และนั่นเป็นส่วนของโรตารี่สากล
ใช่ครับ
เขาก็จะมีการจัดงานของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ก็มี
อ่า
คือโรตารี่มันจะกระจายไปมีงานของเราเรียกว่าการประชุมปกติของสโมสร
ค่ะ ค่ะ อ่า ของเขาเองค่ะ
ทุกๆสโมสรจะต้องมีประชุมของ
อืม
ของใครของเขาเองอย่างนั้นเป็นต้นนะครับ
อา ค่ะค่ะแล้วสำหรับประเทศไทยเองล่ะคะโรตารี่ในไทยนี่ก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะ
ครับ โรตารี่ในประเทศไทยนะก่อตั้งมาปีนี้ครบปีที่แปดสิบห้าแล้ว
ค่ะ แปดสิบห้าก็ก้มๆเนาะไม่ห่างกันเท่าไรนะคะกับกับ
ก็ก็ก็
กับร้อยสิบเอ็ดปี
เข้าเข้าเข้าหลังจากประมาณยี่สิบกว่าปียี่สิบห้าปีแล้วนะครับก่อตั้งครบรอบปีนี้แปดสิบห้าเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสามนะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งไม่ทราบว่านั้นนี่ใครเกิดหรือยัง
<chuckles> อุ๊ยยัง ยังอะค่ะดูดูดูแต่ว่าหนุ่มๆกันดังนั้นคงยังอะค่ะ <laughs>
<laughs> ครับครับ ครับ แล้วก็
สโมสรโรตารี่ในประเทศไทยอยู่ในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
อาค่ะ
ก็หลายปีมาแล้วค่ะ
อืมนะคะแล้วแล้วแล้วสมาชิกเราล่ะคะมีมากน้อยขนาดไหนคะ
เวลานี้สมาชิกของเราทั่วประเทศตอนนี้เรามีถึง
อืม
แปดพันสี่ร้อย คน
ค่ะ
เราแบ่งออกเป็นสี่ สี่ภาค ก็จะมีภาค สามสามสามศูนย์ ตั้งแต่ทาง สมุทรปราการจนลงไปทางใต้แล้วก็ภาคสามสามสี่ศูนย์ก็ทางอีสาน กับตะวันออกส่วนภาคสามสามห้าศูนย์ก็จะอยู่ภาคกลางนะครับ ซึ่งมีกรุงเทพกทมเป็นหลักใหญ่แล้วก็อีกสามสิบสามจังหวัดในปริมณฑล
อืมค่ะ
รวมทั้ง อีกสองประเทศก็คือใน กัมพูชา
ค่ะ
มีทั้งหมดหกสโมสรแล้วเรายังต้องดูแลอีกประเทศหนึ่งคือพม่า
อืม
เพิ่งก่อตั้งมาเมื่อปีที่แล้วอีกหนึ่งสโมสรครับ
ค่ะ ค่ะเราเราเข้าไปดูแลนี่ส่วนใหญ่สโมสรในประเทศกัมพูชานี่คือเป็นของคนต่างชาติเลยใช่ไหมคนกัมพูชาไม่ใช่คนไทยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับก็จะมีในกัมพูชาก็จะมีคน
ค่ะ
กัมพูชาเอง
ค่ะ
มีชาว ฝรั่งก็มี
ค่ะ
อยู่ในเกาหลีก็เยอะนะ
เกาหลี
อ๋อค่ะ
คนจีนก็เยอะซึ่งเหมือนกับคนในประเทศไทยก็จะมีคนไทยสัญชาติไทยมีคนจีนมีญี่ปุ่นมีชาวต่างประเทศฝรั่ง
หลากหลายเนาะ ค่ะ ค่ะ อา
อย่างในภาคสามสามห้าศูนย์แล้วก็มีหลากหลาย
อื
ของ
ม
อาชีพหลากหลายของสัญชาติอยู่ครับ
ค่ะแปดพันคนคุณประวิตรคะคิดว่าเยอะไหมคะสมาชิกเรา
โอ้ยน้อยครับ เพราะว่า <laughs> ประชากรไทยเราก็รู้อยู่แล้วนะฮะ
<laughs>
หกสิบห้า
ค่ะ
ล้านถึงหกสิบเจ็ด
ค่ะ
ล้านเนี่ยเรามี
ค่ะ
แปดพันสองร้อย คนอย่างที่ท่านผู้ว่าการภาคพูด
อะฮะ
เพราะฉะนั้นถ้าพูดเป็นสัดส่วนแล้วเราก็อาจจะเป็นนิดเดียวนะฮะ
อืมๆๆ
เพราะฉะนั้นเรายังต้องการให้พวกเราเนี่ยได้เห็นความความสำคัญของความเป็น โรทาเรียนนะฮะว่ามาร่วมอุดมการณ์เดียวกันเพื่อทำความดีด้วยกัน
ค่ะ
ถ้าเราสามารถที่จะเพิ่ม จำนวนสมาชิกให้มากขึ้นจากเดิมที่มีอยู่ แปดพัน เป็น หนึ่งหมื่น เป็น หนึ่งแสน เป็นหนึ่งล้านได้นะก็จะเป็นการดี เพราะว่าเป็นการทำให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงเรื่องของการที่จะแชร์ความความสมบูรณ์ของเราเนี่ยให้กับคนอื่นที่ยังขาดแคลนอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือมาร่วมกันเนาะหมายถึงเป็นเครือข่ายพูด
ใช่ใช่ใช่ ใช่เป็น
ใช่ค่ะ
ง่ายๆเนาะค่ะ
เครือข่ายที่สำคัญคือเครือข่ายสำคัญมิตรภาพเครือข่าย
อาแล้ว ค่ะไอ้แปดพันคนที่บอกว่ายังน้อยอยู่ทำไมถึงน้อยอะคะเราเราเน้นคุณภาพคือเราคัดคนหรืออะไรคะ
เอ่อ อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยคนคนที่มาเป็นโรตาเรียนเนี่ยคือ
<chuckles> ค่ะ
ถามว่าได้ไหม
อืม
ได้ความสุขแต่เสียไหมเสียเสียเวลาเสียกำลังเงินนะเสียกำลัง
ค่ะ
หน้าที่การงานบางทีต้องต้องต้องสละเวลาด้วย
ค่ะ เออ
นะเพราะฉะนั้นการคัดกรองบุคคลที่พร้อมที่จะมาทำเนี่ยก็แสนจะยากนะครับเพราะว่า ทุกคนจะสมบูรณ์พร้อมที่จะมีเวลาให้อย่าง พวกเราเต็มที่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คงจะหาน้อยมาก
ค่ะ
คือ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
คือ
ก็คือทำให้การได้สมาชิกมาเนี่ยก็
ค่ะ
อา
ก็ก็ค่อนข้างจะยากแต่อย่างไรก็ตามนะฮะไอ้ความดีที่พวกเราทำเนี่ยมันมันจุมัน
ค่ะ มันเห็น มันเห็นนะคะมันเป็นรูปธรรมใช่ไหมคะคุณสุชาดา
มันเห็นฮะเพราะฉะนั้น ครับ
ค่ะ
ค่ะ
คือหลักการของโรตารี่เนี่ยนะคะในฐานะที่เราเป็นสมาชิกเนี่ยเราต้องปฏิบัติเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
นี่คืออาจจะบางบางท่านอาจจะยังไม่พร้อมที่จะปฏิบัติเองเพราะว่าเราเป็นองค์กรบำเพ็ญประโยชน์
อา อืม
แล้วก็เป็นองค์กรในระดับสากลนะคะการบำเพ็ญประโยชน์ของเราหมายความว่าเราลงพื้นที่ด้วยเราไม่ได้เพียงแค่มีสตางค์แล้วก็มาบริจาคเพราะเราไม่ใช่องค์กรการกุศลนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม ๆ ๆค่ะ
ฉะนั้นทุกคนเนี่ยมาแล้วต้องมาลงมือลงแรงด้วยนะคะ
ครับ
นั้นการที่จะทำอย่างนี้ ใจเราต้องชอบเราก็อยากจะเห็นว่า
ค่ะ
บุคคลผู้ด้อยโอกาสอย่างในในประเทศไทยที่ไปทราบข้อมูลมาดูข้อมูลมาเนี่ย
อืม
ประชาชนที่ขาดโอกาสทางสังคมมีถึงแปดล้านแปดแสนคนนะคะ
อืม โอ้ ค่ะ
แปดล้านแปดแสนคนนี้ถือว่าเยอะมาก
อาอันนี้เป็นตัวเลขท้าทายโรตารี่เป็น อย่างมากทีเดียว
มากมากทีเดียวแล้วก็
มากครับ
<laughs>
อย่างเด็กเนี่ยที่ขาดโอกาสทางสังคมในด้านการศึกษามีถึงห้าล้านคนอันนี้เนี่ยก็เข้ามาสู่ภารกิจหลักของเราเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ภารกิจหลักของโรตารี่เนี่ยเราทางโรตารี่สากลได้กำหนดภารกิจหลักมาหกประการ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการศึกษา
ค่ะ
การศึกษาที่เราอยากจะเรื่องให้เด็กเนี่ยได้มีการเรียนรู้
อืม
รวมทั้งเรื่องของการ ส่งเสริม มิตรภาพนะคะกับสันติภาพการขจัดความขัดแย้งเรื่องของแม่และเด็กเรื่องของน้ำสะอาด
ค่ะ อืม อืม
เรื่องของการพัฒนาชุมชนอะไรต่างๆเหล่านี้จะอยู่ในอยู่ในส่วนที่
ค่ะ
เป็นภารกิจหลักของพวกเรา ชาวโรแทเรียนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะมามาร่วมที่จะทำสิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ก็อยากจะเชิญชวนเหมือนกันนะคะว่าท่านใดเห็น
ค่ะ
ว่าหรือชอบหรือมีจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่นก็
อืม ก็เชิญ
มาร่วมกันได้
ประตูของเราเปิดกว้างเสมอ ใช่ไหม
ค่ะ
ยินดีครับ
คะคุณไชยไวค่ะ
ใช่ค่ะ
ยินดีต้อนรับที่จะมาเป็นสมาชิกเราอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ อืม
เราเข้าใจว่าทุกคนมีภารกิจมากแต่เมื่อทุกคนถ้ามีโอกาสเข้ามาร่วมกับสมาชิกกับเราทุกคนเหล่านี้ถ้าได้มีการ
ค่ะ อืม
เราภาษาของโรเทเรียนเราเรียกว่า hands on
อืม ค่ะ
เมื่อมีการลงมือร่วมกันทำคนเหล่านี้จะไปเห็นความ มีความสุขใจ
อืมๆค่ะ
ถึงทุกคนอยากจะทำเพราะว่าทุกวันนี้เรียนตรงๆโรเทเรียนทั่วโลกที่หนึ่งล้านสองแสนกว่าคนเนี่ย ไม่ได้หยุดเฉยเลยทุกคนจะทำงานพูดง่ายเราทั่วโลกไม่มีหลับเลยโรตารี่
อืม ค่ะ
สองร้อยกว่าประเทศท่านจะคิดดูว่า
โอ้โฮงานเยอะมากเนาะเท่าที่เห็นทั้ง
ใช่ค่ะ
หก ด้านก็ครอบคลุมแล้วเนาะ
คือครอบคลุมทุกอย่างอะค่ะ
ค่ะทุกอย่างทุก
ใช่ครับ
เพราะว่าอันนี้เป็นการบริการเหนือตน
อย่าง ค่ะ
การบริการเหนือตนโดยไม่หวังผลตอบแทน
ค่ะ อืม แล้ว แล้ว แล้วทีมงานที่บอกว่า คือคำขวัญเมื่อสักครู่ที่เราพูดถึงการจัดงานด้วย เห็นบอกว่าเป็นของขวัญแก่ชาวโลกอะ ทำไมเราถึงแบบคิดทีมงานนี้ขึ้นมาอะคะ?
ค่ะ อ๋อคือ คือเนื่องจากว่าอย่างนี้ค่ะ ท่านประธานโรตารีสากลเนี่ยในคือแต่ละปีท่านจะมีอรรถพจน์
อ๋ออันนี้คือเราเอามาจากสากลอ๋อค่ะ
ท่านจะมีอรรถพจน์ค่ะ อันนี้เนื่องจากเราเป็นสมาชิกของของโรตารีสากล
อา ค่ะ ค่ะ
ท่านประธานโรตารีสากลเนี่ยก็จะกำหนดว่าปีนี้เราอยากจะทำอะไรนะคะอันนี้ท่านมีความคิดอย่างนี้ค่ะท่านบอกว่าเวลาของคนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยมีเวลาที่จำกัด
อืมค่ะ อืม ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะใช้เวลาเนี่ยให้เป็นเกิดประโยชน์อย่างไร
ค่ะ ทั้งที่ว่ามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันเนาะ <laughs>
อันนี้ท่านพูดเรื่องเวลา ใช่ค่ะ แต่นี้การใช้เวลามันไม่เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
เราจะใช้เวลาอย่างไร
อืม
และนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยตลอดระยะเวลาถ้าเราดูในชีวิตของคนของเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมักแต่จะหาทรัพย์สินหรือว่าหาสิ่งที่เราชอบ
อืมๆค่ะ
นะคะหรือว่ารับเราเป็นฝ่ายรับนะรับสิ่งเหล่านี้
ค่ะอา
แต่เราเคยคิดถึงเรื่องการให้บ้างไหม การให้เนี่ย
อืม
ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่วันหนึ่งเราไม่ได้อยู่ในโลกนี้อีกแล้วเนี่ย
อืม
เราทิ้งอะไรไว้ให้กับโลกนี้บ้างฉะนั้นในแง่ของโรตารี่เนี่ยเรามีกิจกรรมมากมายปีหนึ่งหลายหลายหลายร้อยเอ่อหลายโครงการมากเลยถ้ารวมทั้งหมดทุกภาคเนี่ยนะคะก็เป็นร้อยร้อยโครงการเนี่ย
ค่ะ อืม
เราได้ทิ้งสิ่งเหล่านั้นไว้ยกตัวอย่างที่ฉันยกตัวอย่างนิดนึงนะคะ
อาค่ะ
อย่างเรื่องของเอ่อการกำจัดโปลิโอเนี่ยอันนี้เป็นเป้าหมายของโรตารี่มาเกือบสามสิบปีแล้วประมาณ
อืม อันนี้เห็นว่าทำมาอย่างต่อเนื่องเลยเนาะ
สามสิบปี
ใช่
ค่ะอา
แล้วค่ะ แล้วก็บัดนี้เนี่ยก็เป็นที่น่ายินดีว่าโปลิโอมันกำลังจะหมดไปจากโลกนี้แล้ว
อืม อืม ค่ะ
เราได้ save เราได้เราได้ทำให้ชีวิตของเด็กเนี่ย
อืม
หลายพันล้านคนในโลกนี้ที่ไม่ต้องประสบกับโรคโปลิโอซึ่งจะทำให้เขาเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์อะไรต่างๆอันนี้ก็
ค่ะ อืม อันนี้เป็นให้ชีวิตใหม่ด้วยเนาะอา
ให้ชีวิตเลยอันนี้คือสิ่งที่เราทิ้งไว้กับโลกนี้ถ้าวันหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ <laughs>
มือที่เราเคยกำสมบัติไว้อะไรไว้เนี่ยเราก็จะไม่สามารถเอาไปได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ เออเปลี่ยนเป็นการหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือดีกว่าเนาะอย่างน้อย
ใช่
ๆ ความสุขใจก็เกิดขึ้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะเนี่ยค่ะเป็นที่มาของเอ่อวันแห่งการมอบของขวัญให้แก่ชาวโลกว่า
อ๋อค่ะอืม
เราจะทำอะไรให้ สิ่งดีๆให้กับโลกนี้ได้บ้างทิ้งอะไรไว้ให้กับโลกนี้ได้บ้าง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าเป็นของขวัญแก่ชาวโลกนี่จะเป็นการประกวดภาพถ่ายด้วยใช่ไหมคะ?
ครับ อันนี้ต้องต้องขอเรียนเชิญคุณประวิตร
ค่ะ อาคุณประวิทย์เชิญค่ะคุณประวิทย์
ครับ
ดีกว่า
ค่ะ
ครับครับ
ท่านจะชำนาญ
ครับเอ่อก็ต้องเอ่อต้องบอกว่าเราอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะ
ค่ะ ค่ะมีส่วนร่วมเอ่อค่ะ
การทำความดีนะฮะเพราะฉะนั้นการทำความดีเนี่ยถ้าไม่มีการบันทึก
ค่ะ อืม
ไม่มีการถ่ายภาพไว้หรือถ่ายวิดีโอไว้เนี่ยไอ้สิ่งดีๆทั้งหลายที่ต่างต่างคนต่างทำเนี่ยก็จะไม่มีการเผยแพร่ซึ่งกันและกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อเราก็เอาเนี่ยแนวความความคิดว่าเราต้องช่วยกันทำเพราะฉะนั้น
อา ค่ะ
อืม
เอ่อเราก็จะจัดไอ้การประกวดภาพถ่ายขึ้นมา
อา
เพื่อที่จะให้ใครก็ตามนะฮะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นโรทาเรียนครับท่านเป็นประชาชนประชาชน
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือท่านเป็นมืออาชีพท่านเป็น
นักเรียน
อา
นักเรียน
นักศึกษาอืม
ได้หมดเลย
นักศึกษานะฮะหรือว่าคนที่เป็นโรทาเรียนก็ตามเนี่ยไปทำสิ่งดีๆขึ้นมาเนี่ยก็ให้บันทึกภาพไว้
ค่ะ อืม นะคะ
แล้วก็ส่งเข้ามาโชว์กันว่าทำอะไรบ้างนะคราวนี้โชว์โชว์ภาพเฉยๆนี่ไม่ไม่ไม่สนุกครับมันควรจะมีเรื่องเล่าเล่าเรื่องบ้างนะฮะ
เอออันนี้อันนี้ค่ะ อาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เรื่อง เรื่อง เรื่องหน้า เดี๋ยวเป็นรายละเอียดเดี๋ยวเราจะคุยกัน
อ่า
คืออันนี้จะเป็นน้ำจิ้มก่อน เพราะว่าเผื่อว่า คุณผู้ชมดูอยู่ จะได้มีส่วนร่วม
จ้า
เขาเริ่มมีแนวคิดแล้วล่ะว่าเป็นของขวัญแก่ชาวโลกเริ่มนึกแล้ว เอ๊ะ ฉันจะเอาภาพอะไรดียังไงดี แต่จะมันจะเป็นภาพที่บอกเล่าเรื่องราวด้วยนะคะ แต่อย่างที่บอกกันนั่นแหละค่ะว่าภาพบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่ทุกคนสามารถที่จะส่งเข้ามาประกวดได้เนี่ย จะต้องมีบรรยายอะไรบ้าง จะต้องมีภาพอะไรขนาดไหนนะคะ แล้วเราจะส่งผลงานไปได้ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ
อืม
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาตามกันดีกว่านะคะพักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ